ท่องทะเลเที่ยวภูเขา ไปกับเรา Travel Thailand สวัสดีครับ พบกับ Travel Thailand กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข้อมูลนะครับการเที่ยวนราธิวาสหรือจังหวัดชายแดนใต้น่าไปเยือนสักครั้ง ที่เที่ยวนราธิวาสครับจังหวัดชายแดนใต้แห่งสยาม หลากหลายด้วยสถานที่ท่องเที่ยวมากมายทั้งธรรมชาติสถาปัตยกรรม หรือวิถีชีวิตอันเรียบง่ายครับรอให้เหล่านักเดินทางออกไปเก็บเกี่ยวและค้นพบเสน่ห์ด้วยตนเอง เมื่อใดก็ตามครับที่เอ่ยถึงจังหวัดนราธิวาสน้อยคนนักที่จะมีโอกาสเดินทางไปทำความรู้จักหนึ่งในจังหวัดปลายด้ามขวานของไทยแห่งนี้เพื่อปัจจัยอื่นๆครับที่อาจเข้ามาเป็นอุปสรรค จึงทำให้หลายคนไม่รู้ว่านราธิวาสมีสถานที่ท่องเที่ยวมากล้นด้วยเสน่ห์ทางธรรมชาติวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรม และผู้คนที่พร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวอยู่ทุกเมื่อนะครับ ข้อแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการไปเที่ยวนราธิวาส การเดินทางสู่จังหวัดนราธิวาสนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางได้หลายวิธีนะครับทั้งรถไฟ รถทัวร์ วิธีนี้ค่อนข้างใช้เวลานานนะครับแต่สำหรับใครๆที่ชอบความรวดเร็วและอยากประหยัดเวลาก็แนะนำให้เลือกเดินทางด้วยเครื่องบิน โดยจากสนามบินก็มีรถโดยสารให้บริการส่งไปยังอำเภอหลักๆได้แก่อำเภอเมืองอำเภอตากใบและอำเภอสุไหงโกลกเป็นต้น สถานที่ท่องเที่ยวหลักส่วนใหญ่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมักอยู่ในตัวอำเภอเมืองอำเภอสุขีรินอำเภอตากใบและอำเภอสุไหงโกลก หากเป็นไปได้นะครับการไปเที่ยวนราธิวาสควรติดต่อกับเจ้าถิ่นให้เป็นผู้นำเที่ยวเลยจะดีที่สุดเพราะอย่างน้อยๆเขาก็ชินเส้นทางมากกว่าเรานะครับแถมเพิ่มความอุ่นใจมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัว หรือบางครั้งที่พักเราทำการจองก็มีบริการพานักท่องเที่ยว เที่ยวด้วยนะครับ ยังไงก็ลองติดต่อสอบถามกับที่พักโดยตรงดูนะครับ หรือแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลในการไปเที่ยวนะครับหรือจะชิลหรือจะเที่ยวเองยังไงก็คือลองแนะนำ การสอบถามทางเจ้าถิ่นดูก่อนนะครับเบื้องต้น 1. มัสยิดวาดิลฮุเซน หรือมัสยิดตะโละมาเนาะตั้งอยู่ที่บ้านตาโละมาเนาะความงดงามของสถานที่แห่งนี้คือนั่นคือสถาปัตยกรรมอันโดดเด่น มีลักษณะเป็นอาคารไม้ตะเคียนทั้งหลังผสมผสานกับศิลปะไทยจีนและมาลายู สวยงามและมีเอกลักษณ์ครับอันเป็นมรดกทางวัฒนธรรมผ่านกาลเวลาร่วม300ปี ทั้งนี้นักท่องเที่ยวสามารถเยี่ยมชมได้เพียงภายนอกเท่านั้นครับถ้าจะชมด้านในจำเป็นที่จะต้องได้รับอนุญาตจากโต๊ะอิหม่ามในประจำหมู่บ้านเสียก่อน 2. พระพุทธทักษิณมิ่งมงคลตั้งอยู่บริเวณพุทธอุทยานเขากงมองไปเบื้องหน้าครับจะเห็นพระพุทธรูปตั้งเด่นสีทองอร่าม ประดิษฐานในปางปฐมเทศนาขัดสมาธิเพชรอยู่บนยอดนะครับ ทั้งยังเป็นพระพุทธรูปที่งดงามและใหญ่ที่สุดในภาคใต้ตลอดจนเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจของเหล่าบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายณดินแดนภาคใต้ครับของสยามด้วย นอกจากนี้ในบริเวณเดียวกันมีเจดีย์สิริมหามายาภายในประดิษฐานพระพรหมบนยอดสุ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ให้ประชาชนได้เข้ากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว 3. หาดนราทัศน์ใครว่านราธิวาสครับไม่มีชายหาดสวยๆให้เที่ยวบอกเลยว่าคิดผิดสำหรับนักท่องเที่ยวที่โหยหาความสวยงามของผืนทรายและท้องทะเล แนะนำว่าให้มาเที่ยวที่หาดนราทัศน์ครับแนวสนที่ทอดยาวเรียงตามแนวชายหาดแต่ละกิ่งก้านของใบสะบัดพลิ้วตามแรงลม เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการพักผ่อนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเย็นๆผู้คนจะทยอยกันออกมาเดินเล่น นั่งพักผ่อนริมหาดรวมถึงยังมีอาหารทะเลสดไว้คอยบริการ happy ชิลๆเลยครับ 4. อุทยานแห่งชาติอ่าวมะนาวเขาตันหยงหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติน่าเที่ยวจังหวัดนราธิวาสครับเพลิดเพลินกับการเที่ยวชมระบบนิเวศที่หลากหลาย ทั้งชายทะเลเนินเขาสูงพื้นที่ป่าสงวนป่าพุ และมีอาณาเขตติดต่อกับพระตำหนักทักษิณ ราชนิเวศนะครับ ทำให้สภาพธรรมชาติวิถีชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์หลากหลาย มีการค้นพบต้นมะนาวผีที่มีขนาดใหญ่และสวยงามมากรวมถึงสัตว์ป่าหายากหลายชนิดเหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติและรักธรรมชาติโดยแท้จริง 5. ผานับดาวเต็มอิ่มกับธรรมชาติท่ามกลางหุบเขาและป่าไม้เขียวชอุ่มถ้าวันนั้นโชคดีคุณจะได้เจอกับทะเลหมอกขาวโพลน ไหลอ้อยอิ่งลอยคลุมทิวเขาสูงครับลองสูดหายใจเข้าไปทีหนึ่งจะได้รู้สึกถึงความบริสุทธิ์ของอากาศ เหล่านี้เป็นมนต์เสน่ห์ครับตราตรึงประทับใจแก่สายตานักท่องเที่ยวมากต่อมาก นะครับ ยิ่งห้วงยามพระอาทิตย์ขึ้นและตกดินต้องบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์แห่งความสวยงามที่พลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว 6. เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ฮาลาบาลาแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติประกอบด้วยผืนป่า2ผืนคือป่าฮาลาในเขตพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา และอำเภอจะแนะ จังหวัดนราธิวาสและป่าบาลาครับในเขตพื้นที่อำเภอแว้งอำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาสแต่ส่วนที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปศึกษาธรรมชาติและจะเป็นป่าบาลาเท่านั้นนะครับภายในพื้นที่เป็นผืนป่าอุดมสมบูรณ์ทั้งพันไม้และสัตว์ป่าหายากหลายชนิดเช่นช้างกระทิงหมูป่าชะนีดำใหญ่และนกเงือกเป็นต้น ที่นี่จึงเป็นห้องเรียนรู้ธรรมชาติใหญ่ครับที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคน 7. น้ำตกปาโจอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวอันลือชื่อของจังหวัดนราธิวาสครับตั้งอยู่ที่บ้านปาโจและ เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติบูโด-สุไหงปาดี นอกเหนือไปจากบรรยากาศที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่จะช่วยทำให้รู้สึกถึงความผ่อนคลายและหายใจได้อย่างเต็มปอดแล้ว นั่นคือความสวยงามของตัวน้ำตกปาโจครับน้ำตกขนาดใหญ่และสวยงาม แถมยังมีน้ำตลอดทั้งปีครับแต่ในช่วงหน้าแล้งน้ำอาจจะต้องค่อนข้างน้อยนิดหนึ่ง ดังนั้นถ้าจะมาเที่ยวต้องกะ เวลาให้ดีๆนะครับมีทั้งหมด4ชั้นส่วนใหญ่จะนิยมชื่นชมความสวยงาม อยู่บริเวณชั้น1ครับเพราะคุณจะได้เห็นม่านน้ำที่ไหลตกมาตามแรงโน้มถ่วงลงสู่แอ่งน้ำใหญ่อย่างน่าประทับใจ 8 น้ำตกชีโป หนึ่งในจุดท่องเที่ยวน่าสนใจครับ น้ำตกซีโป เป็นน้ำตกขนาดใหญ่มีทั้งหมด 7 ชั้น เสียงลือเสียงเล่าอ้างอ้างว่าชั้นที่ 7 เป็นชั้นที่สวยงามที่สุด เมื่อขึ้นไปด้านบนนักท่องเที่ยวจะได้เห็นประจักษ์ต่อสายตาด้วยตนเองกับสายน้ำแผ่กว้างกลายเป็นม่านน้ำขนาดใหญ่ที่ไหลลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่าง ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำได้ตามอัธยาศัยครับ แต่ต้องไม่ประมาทนะครับในเรื่องความปลอดภัยของตัวเองด้วย หรือจะเล่นเดินชมธรรมชาติเพลินๆก็ประทับใจไปอีกแบบ 9 วัดชลธาราสิงเหนะครับ วัดชลธาราสิงเห หรือวัดพิทักษ์แผ่นดินไทย วัดเก่าแก่สร้างขึ้นในรัชกาลที่ 4 ครับ จุดเด่นความสวยงามอยู่ที่สถาปัตยกรรมที่ผสมผสานความเป็นพุทธ มุสลิม และจีน เอาไว้อย่างมีเอกลักษณ์และลงตัว ไม่เพียงเท่านี้ครับ หากแต่บรรยากาศโดยรอบวัดติดริมน้ำครับ ยิ่งทำให้สถานที่แห่งนี้ดูผ่อนคลาย ทั้งยังเป็นจุดศูนย์รวมและยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวไทยพุทธอีกด้วย ตลอดจนการเยี่ยมชมพระพาที่ประทับในรัชกาลที่ 6 เมื่อครั้งเสด็จประพาสวัดชลธาราสิงเหนะครับ และได้สร้างพระพาริมแม่น้ำตากใบ เป็นที่ประทับซึ่งทางวัดยังรักษาไว้ในสภาพอุดมที่สมบูรณ์ 10 สะพานคอย100 ปี-เกาะยาว สะพานไม้ที่ทอดตัวเป็นแนวยาวข้ามผ่านแม่น้ำตากใบจากแผ่นดินใหญ่ไปสู่เกาะยาว มีลักษณะเป็นเกาะติดกับทะเลเหมาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำหรับการพักผ่อน เพราะคุณจะได้ซึมซับบรรยากาศความชิล หาดทรายเรียบเนียน เพลิดเพลินกับวิวเบื้องหน้าอันไกลโพ้น หากแต่ความชิลก็ยังมี ความงามซ่อนอยู่ให้เห็นนะครับ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเกาะยังคงประกอบอาชีพดั้งเดิม ซึ่งส่วนใหญ่ทำอาชีพประมงและสวนมะพร้าวเป็นหลัก ใครที่อยากซึมซับความรับปรับ รู้วิถีธรรมชาติและยาบ้านอย่างแท้จริงก็ลองแวะมาดูนะครับ ครับ ก็ลองไปเที่ยวจังหวัดนราธิวาสดูกันดูนะครับ ยังไงมีข้อคอมเมนต์ติชมพิมพ์เข้ามาได้ครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ